จากที่ได้สองอย่างมา เราก็สิมาเฮ็ดส่วนผสมกันเลย อันนี้ส่วนผสมตามใจฉัน ก็สิประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเนาะ บ่เห็นดอกเนาะ มืดเนาะ บ่เห็นก็ช่างมันดอกเนาะ นี่ไข่ ไข่เป็น พอดีไปเห็นไข่เป็ดนะ ก็จะเอาไข่เป็ด อันนี้สิฉีดสดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดองไว้เป็นคืนเป็นหยัง สิเอาน้ำลิตรหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้น้ำมาแล้ว น่าจะเกินลิตรนั่นแหละ เพราะว่าส่วนผสมมันก็ตามที่เพื่อนๆแนะนำเนาะ